สวัสดีครับทุกคนเหมือนจะมารีวิวกับตัวนี้ครับกับ เลย์ three in one นะครับตัวนี้เป็นกลิ่นป๊อปคอร์นมิกซ์นะครับก็ผสมกันด้วยกันสามรสนะครับอย่างแรกตัวนี้นะจ๊ะก็เป็นกับ บัตเตอร์คอร์น นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเชดดาร์ชีสแล้วก็ตัวนี้เป็นคาราเมลนะครับก็จะมีอยู่สามรสนะครับเดี๋ยวลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแต่ก่อนกินมาส่วนประกอบก่อนนะจ๊ะในนี้นะครับก็เขียนเป็นมันฝรั่ง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะเป็นน้ำมันพืช สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เครื่องปรุงรส เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้ที่พวกนี้ครับได้เครื่องปรุงรสมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีคำเตือนด้วยนะครับว่าตัวนี้นะครับสำหรับ ผู้ที่แพ้อาหารที่มีนมและถั่วเหลืองนะครับก็ไม่ต้องกินนะครับเพราะนี้เขียนว่าสำหรับผู้ที่แพ้อาหารนะครับตัวนี้มีนมกับถั่วเหลืองนะครับใครแพ้นมกับถั่วเหลืองแล้วไม่ต้องกินนะครับและมีคำเตือนด้วยนะจ๊ะตรงนี้เขียนว่าผู้ที่มีสภาวะ ฟีนิลคีโตนูเรียนะครับตัวนี้มีผลิตภัณฑ์ที่มีฟีนิคอลลานีนนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครแพ้พวกนี้ก็จะมากินนะจ๊ะโอเคครับคราวนี้เรามาชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ เฮ้ย กินดีอ่ะเฮ้ยกลิ่นป๊อปคอร์น เฮ้ย กลิ่นป๊อปคอร์นดีมากอ่ะ กลิ่นแรกที่เป็นได้คือกลิ่นป๊อปคอร์นนะครับไม่ก็ทำกลิ่นป๊อปคอร์นได้ดีคราวนี้ลองกินต่อ เฮ้ยมีคาราเมลโอเคมีกลิ่นคาราเมลเชดดาร์ชีสอยู่ไหนวะ เชดดาร์ชีสไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ว่ามีกลิ่นป๊อปคอร์นกับคาราเมลเนี่ยเฮ้ยชัดเจนดีมากและอย่างหนึ่งนะครับนี่จ้าสีมันจะดูเหมือนแบบหาง่ายๆใช่ไหมครับพอมาดูตรงนี้ครับดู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 เห็นไหมจ้าแยกยากนิดนึงนะจ๊ะ สีใกล้เคียงกันหมดเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราชิมรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง กินไปครึ่งถุงแล้วคราวนี้รีวิวรสชาติได้ครับเฮ้ยเขาบอกว่า ไอ้ตัวเนี้ยทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจนะครับอย่างแรกเนี่ย เราจะไม่มีความสงสัยกับเรื่องของมันฝรั่งหรือของเลแล้วเพราะว่า กรอบได้ตามมาตรฐานเฮ้ยแต่ว่าในเรื่องของที่มันเป็นใส่ผงอะ ป๊อปคอร์นอะเฮ้ยได้ความละมุนนะครับคือแบบว่ารสชาติเนี่ยกำลังอ่อนกำลังพอดีนะได้ความเข้มแล้วก็ ความเข้มครับแต่ว่าไม่ได้แบบไอ้ใส่ผงชูรสเยอะนะเป็นความเข้มแบบที่กำลังพอดีนะครับ ส่วนของเชสดาร์ชีสก็ได้ให้รสเชสดาร์ชีสออกมานะครับและคาราเมลอ่ะ ได้รสคาราเมลที่เข้มข้นคือว่าเฮ้ย ทำได้ดีอ่ะแล้วก็กินสามอันนะครับมันก็มีเกิดการตัดรสที่ค่อนข้างจะพอดีอ่ะ เวลาความหวานของป๊อปคอร์นครับตัดด้วยกลิ่นหอมเชดดาร์ชีสแล้วก็บางทีก็ตัดเจอความเข้มนะครับของคาราเมลเฮ้ยตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะทำได้ดีมากแต่สิ่งที่ไม่ชอบอย่างนึงครับคือคือ นี่จ้า สีแยกไม่ออกด้วยตานะครับไม่เหมือนกับอะไรไอ้ three in one แซลมอนที่แม่งเคยรีวิวไปนะครับไอ้นั่นน่ะแยกออกด้วยตานะครับอันไหนเป็น chilli อันไหนเป็นเลมอนนะครับ ไอเนี่ยแยกไม่ออกได้ด้วยตานะครับเนี่ยสีใกล้เคียงกันมากจ้ะเนี่ยคือข้อเสียอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในเรื่องของรสชาตินะเฮ้ยถือว่าทำได้ดีอ่ะ เพราะว่าทั้ง ป๊อปคอร์นกับป๊อปคอร์นจริงๆคาราเมลก็คาราเมลจริงแล้วเชดดาร์ชีสก็เฮ้ยเชดดาร์ชีสจริงๆครับโอเคครับไปจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเจ้าฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ